สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะหลังจากการประชุมครม.นัดแรกค่ะรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้องเรียกว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดค่าไฟลดค่าน้ำมันเบื้องต้นนี่เป็นน้ำมันดีเซลนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร SME ด้วยแล้วก็มีมาตรการวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวนะโดยเฉพาะจีนกับคาซัคสถานก็ได้มีประกาศไปแล้วแล้วก็นโยบายเรือธงของรัฐบาลก็คือนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี่แหละค่ะนโยบายต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะรัฐบาลก็คาดหวังที่จะให้เกิดเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจเลยทีเดียวแต่ว่าในมุมของภาคเอกชนมองว่านโยบายต่างๆเหล่านี้โดนไม่โดนยังไงเกาถูกที่คันหรือไม่หรือจะมีมุมไหนที่อยากจะแสดงความกังวลข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยนะคะที่จะช่วยแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจของเราหลังจากนี้ได้พูดคุยในเรื่องนี้กันนะคะกับคุณธนิตโสรัตน์ค่ะรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรืออีคอนไทยสวัสดีค่ะคุณธนิตค่ะ
สวัสดีครับคุณหนิงนันทิยานะครับ
ใช่ค่ะคุณธนิตค่ะถามในภาพรวมก่อนกันละกันนะคะอย่างสถานการณ์เศรษฐกิจหลังจากนี้ไปช่วงไตรมาสสุดท้ายแล้วก็รวมถึงมาตรการที่รัฐบาลคุณเศรษฐาออกมาเนี่ยคิดว่ามันโดนไม่โดนยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับปีนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายละ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กันยายนก็อีกไม่กี่วันละก็เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีก็คงทำอะไรไม่ได้มากมายละใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
หนึ่งก็ประมาณเก่าก็ ยังก็ประมาณใหม่ก็ยังไม่รู้จะยังไม่ลงตัวนะ
ค่ะ
เพราะว่าใหม่เพิ่มก็เป็นค่าใช้จ่ายประจำราชการ คราวนี้ที่ก็จะมีท่องเที่ยวที่ยังพอเดินหน้าได้
อืม คิดว่ามีความหวังจากเรื่องท่องเที่ยวบ้างนะคะ
ท่องเที่ยวก็คงปีนี้ยังไงก็ อย่างเก่งผมว่า28ล้านคนก็เก่งคราวนี้ถึงจะมีฟรีวีซ่าเนี่ยผมเพิ่งกลับจากประเทศจีนมาไม่ถึง10วันเนี่ย
ค่ะ
นะก็ไปดูหลายเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจเขาแย่มากนะต้องใช้เลยว่าเศรษฐกิจเขาแย่มาก
โอ
เขา
้
คนผ่อนบ้านไม่มีเงินผ่อนบ้านหรืออะไรพวกนี้เขามีปัญหามาจากอสังหา
ค่ะ
เศรษฐกิจเขาก็ไม่ค่อยโตในรอบ20ปีเลยนะ
โอ
ที่ผมได้คุ้ยกับภาคธุรกิจเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั้น เขาก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ
อ๋อ
นะ อันนี้ที่ถึงแม้เราจะมีฟรีวีซ่ามีอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของเขาอันนี้ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นล่ำเป็นสันเหมือนในอดีต
อืม
อาจจะไปถึงกลางปีหน้า ใช่ไหมแล้วก็ฟรีวีซ่าเนี่ยจริงๆจีนเขาก็บอกเขาที่ผ่านมาเขาก็สะดวกนะทำวีซ่า
อืมค่ะ
at arrival ที่สนามบินเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีกระบวนการจัดการเงินให้พวกเขาใส่เสียตังค์นิดๆหน่อยๆก็จบละ
อืม <laughs> ค่ะค่ะ <laughs> ซึ่งคุณธนิตก็มองว่ามาตรการวีซ่าฟรีอันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้มันเกิดผลเป็นแบบเป็นมรรคเป็นผลมากขนาดนั้นใช่ไหมคะ
มันก็มีบ้างแต่ ใช่ แต่มันคงไม่ได้ทำให้เขาแห่กันมาเพราะมันดูมันเกี่ยวเงินในกระเป๋าไง
อืมค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ที่กังวลอีกนิดนึงก็คือว่าต้องระวังนะฟรีวีซ่า มาเมืองไทยแล้วนักลงทุนจีนนะต้องดูให้เขากลับด้วยนะ
โอ้
อันนี้สำคัญเพราะว่า
มีข่าวอยู่ใช่ไหมคะ
เราเนี่ยเป็นแหล่งที่คนจีนเขามองว่าเขาจะย้ายคนของเขามาทำงาน
อื
แล้วก็ผมไปเนี่ยก็พบว่าเขาสอนหนังสือไทยเป็นล่ำเป็นสัน
ม ค่ะ
มีทุนให้คนของเขามาเรียนในประเทศไทยเป็นพันคนนะ
โอ้โห
ได้ทุนการศึกษาให้เด็กๆเนี่ยมาเรียนภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับไปพวกนี้ก็จะที่สุดแล้วจะกลับมาเมืองไทย
อืมเอ๊ะคุณธนิตค่ะเมื่อกี้พอพูดประเด็นนี้ขึ้นมาถามนิดนึงกันแล้วกันว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะเกิดผลอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยคะ
เขาก็แย่งงานเราไงก็เหมือนกับที่เกิดที่สืปป.
อ ม
ลาวเกิดที่กัมพูชา
อื
ใช่ไหม
มค่ะ
แล้วก็คือเราไปจับจ้องจับเพื่อนบ้านเรา นะเมียนมา
ค่ะ
ลาวอะไรพวกเนี้ยแต่พวกเนี้ยเข้ามาช่วยงานเราในแง่ของแรงงานแต่อีกพวกหนึ่งเนี่ยของจีนเนี่ยเขาไม่ได้มาทำงานอย่างนั้นนะ
อืม อืม มาเป็นเจ้าของเลย
เขาทำครบวงจรหมายความว่าเข้ามาแต่ต้นน้ำสั่งซื้อสินค้าจากจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เข้ามาจะมาจำหน่ายในเมืองไทย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ท่องเที่ยวทั้งไกด์ทั้งอะไรของเขาเนี่ยก็ใช้คนของเขาหมดอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าที่เขาให้ทุนเลยนะทุนการศึกษา
คนไทยไม่ได้อะไรเลย แล้วเขามาใช้ทรัพยากรของเรานะคะ
ใช่ผมคุยกับเขานะเด็กเขาเนี่ยก็บอกได้ทุนมาเรียนเมืองไทยพอดีไปเจอนักศึกษาไทยเห็นพูดภาษาไทยเขาก็มาคุยกับเราเขามาทักเราเอง
อืมอืม
ใช่ไหม เขาบอกเขาเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยนี่เอ้ามายังไงเขาบอกเขาได้ทุนการศึกษา
อืม
นะอันนี้เราก็ต้องดูด้วย
ค่ะ
จีนเนี่ยเขาตัวใหญ่ไง
ค่ะ
นะก็เราเล่นกับเขาก็ต้องมีหลบฉากให้ดี
อืมอืมว่าขยับเขยื้อนอะไรทีก็กระเทือนถึงเราด้วยนะคะแต่ทีนี้ถ้าสิ่งที่เราคาดหวังจากเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงปลายปี
ใช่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 
มันก็อาจจะยังไม่ได้ออกดอกออกผลเหมือนที่เราคาดหวังแต่ว่านโยบายอื่นๆที่กระตุ้นออกมาในขณะนี้หรืออาจจะไปถึงช่วงประมาณสักต้นปีหน้าเนี่ย คุณธนิตมองว่ามันจะพอช่วยอะไรได้บ้างไหมคะอย่างเช่นอะลดค่าไฟเนี่ยลดแล้วนะคะ 3.9 3.9 กว่าๆเนี่ยนะคะ น้ำมันดีเซลลดนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีนโยบายพักหนี้เกษตรกรด้วย หรือแม้แต่ดิจิทัลวอลเล็ตด้วย นโยบายต่างๆ เหล่านี้พอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ
ก็ ถ้าดูนโยบายท่านนายกเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มันก็เริ่มแล้วบางส่วนก็เริ่มแล้วก็มีทั้งให้
อืม
และก็ลด
ค่ะ
นะให้ก็คือทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม ให้รายได้เพิ่มมากขึ้นที่ชัดๆก็ต้องรอไปถึง1 กุมภาพันธ์เห็นบอกงั้นนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือดิจิตอลวอลเล็ต
ใช่ค่ะ
ไอ้10,000 บาทต่อคนเนี่ยเรื่องใหญ่นะเพราะว่า
ค่ะ
บ้านหนึ่งมีคน 4-5 คนเนี่ยก็ 40,000 กว่าบาท
โอ้โหใช้ เยอะมากนะคะ
บ้านผมนี่ลูกเขยลูกสะใภ้อยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คำนวณแล้ว 60,000เยอะนะ
โอ้โหเยอะมากอ่ะค่ะ
ใช่ไหมว่าต่างจังหวัดเนี่ยคราวนี้ประเด็นมันต้องชัดว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่เงินเราตัวนี้ขณะนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชัดนะเพราะเขาพูดคำว่ามันเป็นบล็อกเชนนะคือ
อืม
เป็นโทเค็นก็เป็นเงินสมมุตินะพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะแล้วก็ผ่านบล็อกเชน
ค่ะ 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 อืม
และไอ้เงินตรงนี้มันจะไปใช้จ่ายยังไงมันนะ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้เป็นเม็ดเงินที่ถอนออกมาแล้ว
ไม่ได้เป็นตัวเงินเป็นแบงก์เป็นเหรียญเนี่ยนะคะอืม
ใช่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 นะมันแล้วก็ที่ต้องเตรียมด้วยนะเราก็จะมีเรื่องพอมันไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ใช้แบบ ไม่มีของไง
อืม
ซื้อของ
ค่ะ
นะแต่ไม่รับของก็มีก็รับส่วนลดเขากัน
ค่ะ อ๋ออาจจะเป็นในช่องทางของการทุจริตอาจจะเกิดขึ้น
ต้องระวังแบบโรงแรมเขาที่แล้วก็เกิดที่ Digital Wallet พวกคนละครึ่งพวกนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหม เป็นการร่วมกันระหว่างประชาชนกับเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเงินไม่หมุนแน่นอน
เงินไม่หมุน
ค่ะ
แล้ว ก็มีไปถึง convenience store ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็รู้ดีไอ้ค้าปลีก ที่สุดท้ายเนี่ยมันผูกขาดกันไม่กี่ตระกูลนี้ดีกว่า
อืมอืมอืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม เงินมันพวกนี้เขาก็กระจายอยู่ทุกอำเภอหมดทุกตำบลมันเงินมันก็อาจจะไม่ได้หมุนเร็ว
อ
นะกันแบบนั้นืแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ม
ไอ้10,000 บาทต่อคนเป็นเงิน 560,000 บาทเนี่ย
560,000 ล้านเนี่ยนะคะอ๋อ
มัน ล้าน
ค่ะ
560,000 ล้านเนี่ยมัน 3% 3.2% ของ GDP นะ
ค่ะ
งั้นไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย GDP ปีหน้าเนี่ยผมว่า 5% อยู่แล้ว คราวนี้เราก็มาดูไอ้ตัวนี้เป็นการให้จริงๆแต่ก็ต้องปีหน้านะต้องรออีก4 เดือน
ค่ะ
4 ถึง 5 เดือนก็ไอ้ตรงนี้จะทำยังไงเมื่อมันเงียบ
ช่วงระหว่างนี้ใช่ไหมคะก่อนที่จะไปถึงกุมภาปีหน้าอืม
มันเงียบ มันเงียบ ใช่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  คราวนี้ที่เงียบเนี่ยเขาก็มีมาตรการลดนะลดค่าไฟก็ตังเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม ลดค่าไฟเหลือเท่าเหลือ3เท่าไหร่นะ 3.99 3.99 บาทต่อหน่วยเนี่ย
3 บาทกว่า3.99ใช่ค่ะประมาณ ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็มีลดค่ารถไฟฟ้า เนี่ย
20 บาทตลอดสายที่เดี๋ยวจะอีก3
20 บาทใช่ไหม
เดือนข้างหน้าประมาณปีใหม่จะได้ใช้แต่ไม่ได้ทุกสาย
ใช่ ใช่แล้วก็ตรึงราคาแก๊สใช่ไหมรถดีเซลผมอยู่ในภาคโลจิสติกด้วยเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันก็อาจจะมีผลต่อต้นทุนรวมจริงๆเนี่ยประมาณสักเปอร์เซ็นต์เดียวกว่าๆนี่ต้องเข้าใจนะเพราะว่า มีบางองค์กรมาบอกว่าลดได้ทีเดียวตั้ง นะลิตรหนึ่ง3 บาท ใช่ไหมถ้ากับ3 บาท 3% ไม่ใช่นะคือจากเดิม 31.94 เหลือ 29.94 เนี่ยมัน2 บาท 2 บาทหารไปเนี่ยมันก็ลดไปประมาณ
อืม
6.26% 6.26% ของราคาน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้น้ำมันมันแค่เป็นหนึ่งในส่วนของต้นทุนโลจิสต้นทุนขนส่งไง
อ๋อ
ใช่ไหมมันก็อาจจะไปถึงตรงปลายทางมันก็ไม่เกิน 1.5% แล้วก็ราคาสินค้าอีกมันก็ไม่มาก
อืม
และของที่มันขึ้นแล้วลงยาก
จริงค่ะจริงค่ะ
ไม่มีลง ระวังให้ดีว่าคุณลดตรงนี้เนี่ยน้ำมันขาขึ้นทุกวันนะเมื่อเช้าผมดูก็ยังขึ้นอีก90 เหรียญละ
อื
ใช่ไหม
ม
น้ำมัน West Texas Intermediate เนี่ยขึ้นไปไอ้ตอนขึ้นเนี่ยคุณจะแบกไหวไหมทุกวันนี้ดีเซลเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลจ่ายสตังค์เนี่ยนะผ่านกองทุนน้ำมันเนี่ยทุกๆลิตรเนี่ย7 บาท7 บาทกว่า
โอ้โห
นะ แล้วก็เงินสรรพสามิตอีก2.50 บาทรวมกันเกือบ10 บาทอะทุกๆลิตรเนี่ยรัฐบาลจ่ายท่านจะอุ้มได้เมื่อได้นานขนาดไหน
ซึ่งถ้าน้ำมันขาขึ้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปอีก
ผิดเวลาจริงๆเนี่ยในแง่ของผมมองว่าท่านตรึงราคาเท่าเดิมอะพอละ
อื ม อื
ไม่ต้องไปลด
มค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ประเด็นว่าไอ้ตอนลดเขาไม่ลดราคาด้วยจริงไหมสินค้าแต่ตอนอุ้มไม่ไหวแล้วปล่อยลอยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ ของจะขึ้นกันเป็นแบบ
เอ๊ะแต่คุณธนิขาอย่างเน้นดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ของใช้ที่จำเป็นภายใน15วันเนี่ยจะให้ราคาลดลงไข่ไก่เนื้อหมูอะไรที่แบบชาวบ้านใช้กันเป็นเรื่องปกติจะลดลงในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะสามารถลดลงได้ แบบนั้นไหมคะ
รัฐมนตรีพาณิชย์คนที่แล้วที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่เอ่ยนาม
ค่ะค่ะ
<laughs> ไม่เอ่ยนามก็ใช้เรื่องนี้พูดกันมาตั้งกี่ปีแล้วฮะ4 ปีแล้ว
อ
ใช่ไหมพอคุณเข้าไปบีบเขาเยอะๆ
ืม
supply ก็หายไปเพราะทำแล้วก็ขาดทุนเขาก็ถอยออก
อืม อืม
เพราะว่าราคาอะไรอะอย่างพวกไก่อะไรพวกนะไอ้อะไรราคาอาหารมันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนมันขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ของมันก็ขึ้นตามต้นทุน
อืม
นะ ไอ้อย่างเงี้ย นะคุณไปกดราคาเขาของมันก็หายของมันก็หายก็คุณจะเอาราคาไอ้ที่รัฐบาลกำหนดไม่มีของแต่ราคาอย่างนี้มีของ
อืม ค่ะ
มาตรการเนี่ยไม่เคยไปมีประเทศไหนใช้ได้ผล
อ๋อเหรอคะเอ๊ะแต่ถ้าอย่างนั้นฟังแล้วเนี่ยในช่วงระหว่าง น่าจะครึ่งปีได้นะคะก่อนที่จะมีดิจิทัลวอลเล็ตนั่นคือกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ย ทำไงดีคะเนี่ย
ก็เราก็หวังท่องเที่ยวใช่ไหม
อืม
ไอ้ปัจจัยบวกเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องลดค่าน้ำมันลดไฟฟ้าลดโน่นลดนี่พักหนี้ด้วยที่ไม่ได้พูดพักหนี้เนี่ยก็ทำให้เงินในกระเป๋า
ใช่ใช่
มากขึ้นไหม
ค่ะ
ไม่ว่าใจดอกแต่ว่าพักหนี้เนี่ย โดยเฉพาะพักหนี้เกษตรกรเนี่ยมันเป็นหนี้เรื้อรังเป็น10 กว่าปีแล้ว การว่าพักหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้คือรัฐบาลเอาเงินใส่เข้าไปแทนชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นะแทนชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วให้ชาวบ้านไปกู้ใหม่
อืม
เพิ่มหนี้
เพิ่มหนี้อีก
ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็โอเคก็เป็นแนวคิดหนึ่งแล้วก็ หมายถึงหรือ SME
อืม
ปรับหนี้ชาวบ้านบัตรเครดิต
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรพวกนี้เนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ net เรียกว่า net income มันเหลือ
อืมค่ะ
อันนี้ก็มีส่วนที่มาสู่การจับจ่าย ใช้สอยนะแต่ว่าปัจจัยลบมันยังมาจากการบริโภคที่มันนิ่งๆ
อืม อืม
นะ แล้วก็มาจากไอ้เรื่อง export ส่งออกของเราเนี่ยมันหดตัว
อืม
แล้วราคาของเนี่ยจากนี้ไปมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเงินบาทอ่อนค่า
ค่ะ
นะเมื่อเช้า 36.2 ละ
โอ้โหค่ะ
ใช่ไหม 1 เดือนเนี่ยอ่อนค่าไปบาทหนึ่งถ้าเทียบจากต้นปี33
ค่ะ
บาทกว่าๆนี่มันอ่อนไป3 บาทละ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ก็จะไปโทษรัฐบาลก็ไม่ได้นะเพราะผมดูแล้วมันอ่อนค่าทั้งภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ
นะทองอะไรก็ไม่ได้สูงขึ้นละนะมีแต่น้ำมัน
ค่ะ อืม
นะคราวนี้ก็เราก็คงต้องดูด้วยว่าหลายๆปัจจัยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ครึ่งปีหลัง ไตรมาสหลังเนี่ย
อืม
ก็คงทำอะไรไม่ได้มากแต่รัฐบาลถ้าจะให้มีเนี่ยมันต้องกล้านะมีหาเงินมาใส่เงินใส่กระเป๋า
ในช่วงนี้ก่อนที่ Digital Wallet เนี่ยเหรอคะ
มันไม่ยังไม่ออกก็ตั้ง 5 เดือนอ่ะ 6 เดือนอ่ะ
โอ้โห แต่มันเอาเงินมาจากไหนแล้วคุณธนิต
คำตอบก็คือเอามาจากไหนใช่ไหม
ใช่ไหมคะเพราะว่า Digital Wallet เนี่ยอย่างน้อยต้องมีแล้ว 560,000 ล้านที่ต้องแบบเอามากองตรงนั้นแล้วอะ
ใช่
แล้วก่อนหน้าไอ้ 560,000 ล้านในช่วงนี้จะไปเอามาจากไหน
นั่นคือโจทย์
อืม
เพราะว่าแต่ละโครงการของท่านเศรษฐาผมว่าดีนะ
ค่ะ
คือที่เราพูดเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ
ค่ะ
คือในแง่ของประชาชนอ่ะมันได้ไม่ได้ก็ได้ได้ก็ได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ระวังเสพติดก็แล้วกันไอ้ดิจิตอลเนี่ยท่านบอกปีเดียวปี67 68อ่ะอยากได้อีกอ่ะเดินขบวนทั้งประเทศอ่ะ
ทำไง เดี๋ยวถ้าคนทวงขึ้นมาว่าอยากได้อีกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมมันอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีก็ต้องระวังให้ดีนโยบายของท่านก็ดึงการลงทุน
อืม
FDI เอาต่างชาติดังๆเข้ามา
อืม
พวกนี้มันยาวการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยนะมันยาวทั้งนั้นไม่ใช่ปี 2 ปีโอ้กว่าจะเห็นผลแล้วก็พวกนี้มาเป็นไฮเทคโนโลยี
ค่ะ คือกว่าจะเห็นผลใช่ไหมคะ อ๋อ
ชาวบ้านไม่ได้หรอกฮะที่คุณจะไป ได้อานิสงส์จากเขาก็เราเป็นฐาน
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะเขาย้ายฐานจากจีนมาเขาอาจจะ balance กับเวียดนามบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องดูด้วยเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็เท่าที่ดูนะ
อืม
ก็มีท่องเที่ยวกับไอ้พวกที่เขาลดเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่ก็เหมือนกับว่ารัฐบาลก็ต้องออกมาตรการเหล่านี้มาเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่เขาหาเสียงเอาไว้ก็ต้องรีบในการออกใช่ไหมคะ
ใครมาก็ต้องทำเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแต่ว่าไอ้หมื่นบาทนี่ท้าทาย
อ่า ใช่
แต่ถ้าเราคิดว่าเดือนหนึ่งมันก็ไม่ถึงพันนะ
ค่ะ ทีนี้คุณธนิขาอย่างที่เราไปว่ากันที่เรื่องของ Digital Wallet 10,000 บาทที่รัฐบาลเองก็หวังว่านี่จะเกิดการหมุนเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจหลายๆรอบ ทางฝั่งรัฐบาลเองก็บอกว่านี่อาจจะแบบ 7-8 รอบเลยเนี่ยแต่จริงๆแล้วในมุมของคุณธนิตเองภาคเอกชนมองว่าการใส่เงินลงไปในกระเป๋าประชาชน 10,000 บาทมันจะทำให้เกิดการหมุนได้มากขนาดนั้นไหมระยะสั้นระยะยาวยังไง
ผมก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งเพื่อจบเศรษฐศาสตร์
ค่ะค่ะ
นะ คือถ้าเวลาเรียนตามตำราเนี่ยเขาบอกเวลาเงินอัดฉีดการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็หมุนได้ประมาณ3 ไทม์ 3 เท่ามันก็ไม่ให้พูดถึง7 เท่านะแต่ว่าเราต้องเข้าใจงวดนี้ว่ามันไม่เงินสด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยชัดแต่คราวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชัด
อ่า
ว่าเป็นยังไงใช่ไหมแบงก์ชาติก็ออกมาติงๆว่าเอ้ยยังไม่มีกฎหมายยังอะไรไม่เอื้อนะมันยังทำไม่ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมก็เป็นข่าวว่าผู้แบงก์ชาติก็อีชักผู้ว่าชักจะหนาวๆแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่เข้าใจ
อืม
นะขนาดเราระดับที่เราติดตามเรื่องนี้เนี่ยไอ้เงินโทเค็นอะไรพวกนี้เนี่ยเอ๊ะมันจะทำให้หมุนได้ยังไง
ค่ะ วิธีการใช้ที่รายละเอียดมันใช่ไหมคะ
มันไม่ได้เป็นเงินสดเนี่ยทุกคนใช้เป็นของหมด
ค่ะ
นะคนนี้ซื้อคนนี้ซื้อคนนี้ซื้อ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเงินสดเขาก็กลัวเงินเนี่ยคุณเอาไปใช้อย่างอื่นเช่นไปเจ้าหนี้มาทวง
อืม เอาไปจ่ายหนี้แทนนะคะ
อันนี้เนี่ยงั้นตรงเนี้ยไม่ชัดไอ้ที่จะบอกว่าหมุนได้ 7-8 เท่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
คือท่านเศรษฐาท่านก็ไปคิดอีกชั้นหนึ่งละที่มากกว่าระดับชาวบ้านอย่างเรา ใช่ไหมแต่ว่าผมดูที่นักวิชาการเขาพูดเนี่ยอย่างเก่งก็
ค่ะ
1.8 เท่า
อืม
เป็นอย่างสูงสุดเท่าที่
เหรอ
ดูตามสื่อนะ
1.8 เท่าถ้ามองในมุมของคุณธนิตเองเนี่ยคุ้มค่ากับเงิน 560,000 ล้านที่ลงไปไหมคะ
มันไม่เกี่ยวกับคุ้มค่ามันเกี่ยวกับคุณหาเสียง คุณได้เสียงแล้วอะแล้วค่อยมาคิดวิธีการ คือวิธีการไม่มี
อืม อืมอืมอืม
บอกว่าฉันจะ10,000 บาทงั้นถ้ามีวิธีการเนี่ยเข้าไปเป็นฉากแล้ว
อืม อืมเขาต้องเริ่มทำแล้วใช่ไหมคะ
1 2 3 มันต้อง1 2 3ตรงนี้อ้าว
เออ
นะ คุณหนิงนันทิยาเนี่ยรู้ไหมว่าเขาจะใช้ยังไงเราระดับเราซึ่งติดตามพวกนี้เราก็ยังไม่เข้าใจไอ้เงินเนี่ยมันจะใช้กันแบบไหน
ยังไม่ชัดสักทีเดียวอืมอืม
มันไม่ชัด มันไม่ชัดใช่ไหมเพราะวิธีการมันก็ออกมันมีออกนี่มาทีละทิศก็คือ <laughs> ถามว่าคุ้มไหมเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องคุ้มเขามองว่าได้เสียงอันนั้นพอใจแล้วอันนั้นคุ้มค่าตรงได้เสียงมา
ค่ะ
100 100 140 140 เสียงใช่ไหมอันนั้นคุ้มแล้วในแง่ก็ไอ้วิธีการเดี๋ยวค่อยมาคิด
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เงินนี้ก็ไม่ได้เงินของพรรคการเมืองใช่ไหมเป็นเงินที่คุณก็ไปโปะนั่นโปะนี่มา
อืมอืม ค่ะ
มันคิดไม่เหมือนกันมุมนักการเมืองกับเราไม่มองกัน
อ่า แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเงินที่มันลงไปตรงนี้เนี่ยกับการจะทำให้ GDP ขยับขึ้นมาได้เนี่ยประเมินเอาไว้ว่าประมาณเท่าไหร่คะ
ขยับแน่นอน
ขยับ
ปีนี้ถ้าอย่างเก่งเนี่ย 3% ก็ถือว่าแย่นะปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
2.6 นะ
ค่ะ
ถ้าปีนี้มันมีทุน 3% แล้ว export มันติดลบถ้าปีหน้าสมมติ
อืม
export กลับมาเป็นบวก
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วยังมีดิจิตอลเข้ามาช่วย
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างตามมา
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันเกิน5นะโดยส่วนตัวผมนะ
โอ้ทีนี้พอเกิน5เนี่ยมันเกิน5แล้วมันจะคงระดับนั้นไปเรื่อยๆหรือยังไง
ไม่ ในส่วนตัวผมมองไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าไอ้เงินเนี่ยมันเหมือนกับออกซิเจน มันใส่ไป เอาออกมันอาจจะตายก็ได้
อื
หายใจไม่ออกเหมือนเดิม
มันอาจจะเป็นแค่วูบเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันบุบมันหลังจากเงินเหมือนพวกนี้ มันปั๊บเดียวนะ
ค่ะ
คุณอย่าลืมนะไอ้10,000 บาทเนี่ย
อืม
ถ้าดูมากก็มากแต่มันจริงๆอ่ะมันประมาณ800กว่าบาทต่อเดือนเองนะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
9 3 12 9 1ไม่ถึง900 880 บาทต่อเดือนที่มาเฉลี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในอดีตเขาก็ทำกันนะ
อื
ใช่ไหม
มค่ะ
ที่รัฐบาลบิ๊กตู่เนี่ยท่านก็ทำหลายๆโครงการก็ออกมาระดับนี้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่าให้ก้อนเดียวไปใช้คนไทยพอได้ก้อนเดียวก็สมมติเป็นเงินจริงๆที่ใช้จ่ายได้ก็ ผมก็เห็นอย่างเดียวก็คือว่าเมษาหน้าเนี่ยจะเป็นเมษาที่บูมมากเพราะคนจะตับต่างจังหวัดไปใช้ตังค์
อืม ใช่เงินตั้ง10,000 นะคะ
เพราะ ไม่ใช่เงินมันอยู่ที่ต่างจังหวัดเงินอยู่ในทะเบียนบ้านพ่อแม่ไง
เออ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมนั้นเราจะเห็นคลื่นมนุษย์
การจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
เขาคุ้ม คือมันคุ้
มันจะบูมแน่นอน
มนะ
อืม
แล้วต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะบูมแต่ว่าพวกเนี้ย วูบเดียวนะ
อืม
เพราะว่า มันใช้ยากไง
ค่ะ
มากลับมากรุงเทพ
ค่ะ
มันตอนที่อยู่จังหวัดเขาก็คงจะใช้กันแบบเต็มที่
เพราะกลับมาใช้ไม่ได้แล้ว
เอากลับมาใช่มันนอกใช่แล้วอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งต้องลางานค่ารถค่าลาอะไรใช่ไหมอาจจะไม่คุ้มเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ
ต้องใช้ตามภูมิลำเนา อืม ค่ะค่ะ
ฟิตมา
อืม
มีกำลังกระฉับกระเฉงอยู่ในเมษาเนี่ยนะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาไม่เกิน 3 เดือน
ประมาณ 5-6เดือนไหมคะ อ่า อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเหนื่อย เพราะคุณใช้พลังออกซิเจนไปหมดไงไอ้ถังนี่คุณจะค่อยๆใช้ให้อยู่ได้ 12 เดือน
เออ อืม อืม
คุณใช้วูบเดียว3 เดือน
อืมค่ะ
ใช่ไหม หลังจากนั้นไม่มีต่ออันนี้ต้องระวังให้ดี
แล้วมองภาพต่อไปไหมคะว่าสมมติว่าออกซิเจนมันแบบ เฮือบจนหมดแล้วเนี่ย คุณธนิตมองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจไทยหรือเปล่า
มันก็ไม่เกิดอะเพราะว่าตัวพื้นฐานเราเนี่ย เรายังโชคดีอย่างว่าการจ้างงานเราเนี่ยยังไม่ได้มีวิกฤต
อืม
เหมือนกับหลายๆประเทศ
ค่ะ
อัตราการว่างงานมันก็ค่อนข้างต่ำถึงว่าเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าจะ 1% แต่ว่าการว่างงานในระดับประกันสังคมเนี่ยมันก็ 2% อันนี้เชื่อได้
อืมอืม
เพราะว่ามันมีตัวเลขหารด้วยตัวเลขแรงงานในประกันสังคมว่าหายไปเท่าไหร่ว่างงานเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ว่างงานในแรงงานในระบบประกันสังคมมาตรา33เนี่ยประมาณ 2%
อืม
นะอันนี้ถือว่าสูงสุดละ
ค่ะ
ก็ไม่มาก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ คนว่างงานของเรารัฐบาลก็ยังใส่เข้าไป3 เดือน6 เดือนนะก็ยังอยู่ได้
อืม
แล้วความต้องการคนก็ยังสูง
อ
ใช่ไหมืที่เราเลือกงาน
ม ค่ะ
คราวนี้ เงินเฟ้อเราเนี่ยต่ำมาก
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องเป็นปาฏิหาริย์ของหลายๆประเทศนะ ไปจีนเขาก็ยังมองว่าเขา 4-5%
โอ้ยเยอะนะคะ
เยอะนะ ในอเมริกานี่ต่ำกว่า10 นี่ดีใจแล้วนะ
โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย อ๋อค่ะ
ใช่ไหม ถ้าไปสปป.ลาวนี่โหเงินเฟ้อ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่กันได้ยังไง
หนักหน่วงค่ะแต่ของเรานี่เราโอเคมากนะคะ
เพราะไอ้เงินเฟ้อของเราเนี่ยเพราะเราเป็นเมืองอาหาร
อื
อันนี้สำคัญ
ม ค่ะ
เราเป็นเมืองผลิตอะไรได้เอง
เราเป็นผู้ผลิตนะคะ
เราเป็นผู้ผลิตเองเนี่ย
อืม
งั้นเงินเฟ้อเราไม่สูงงั้นปัจจัยพวกนี้มันก็ทำให้อยู่ได้
อืม
ส่งๆก็จะไม่เห็นภาพโฮมเลสแบบเป็นล่ำเป็นสัน อย่างในต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ที่ต้องระวังก็คือว่า ปีหน้าเนี่ย มันมีการสันนิษฐานว่าโลกมันจะเข้า recession คือถดถอย แรงกว่าปีนี้เข้าสู่การถดถอย
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องวางว่ามันมีเอฟเฟกต์กับเราไหม
ค่ะค่ะ
นะเรื่องพลังงาน
ค่ะ
เรื่องอะไร หลายๆอย่างนะ
ค่ะ
อันนี้ที่ไม่พูดถึงบ้านเราก็เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเราถึงจะบอกว่าสูงเนี่ยมันไปตามภูมิภาคใช่ไหมแล้วก็คงตัวก็
อืม
ที่ต้องระวังก็คือว่าวันนี้ที่มันดีเนี่ยบุญเก่า เช่น reserve ของเราสะสมไว้
อืม
นะแต่มันลดลงนะต้นปีที่แล้วต้นปีนะ270,000 ล้าน US ดอลลาร์ reserve เงินสำรอง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมไม่แน่ใจประมาณ 240,000 มันลดลง
อ๋อค่าเงินนะคะ
ใช่ใช่มันพวกนี้มันมีผลนี่ถ้ารัฐบาลใช้จ่ายเยอะ
อืม อืม
นะ อดีตเราไม่ค่อยกู้เงินรัฐบาลกู้เงินในประเทศเริ่มตัวนี้เห็นเพื่อว่าจะออกบอนด์ต่างประเทศ
อืมอืม
นะจำไม่ได้นะ20,000 ล้าน US ดอลลาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังเพราะพวกนี้ที่สุดแล้วเขามีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็ต้องดูทั้งหมดด้วย
ค่ะ ค่ะทีนี้คุณธนิตค่ะคุณธนิตเองเนี่ยเป็นรองประธานสภาองค์การนายจ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนถามว่าเห็นว่าท่านเพิ่งจะได้ไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานด้วยเมื่อช่วง 20 กันยาที่ผ่านมาพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายเรื่องค่าแรงเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงเหมือนกันที่คนก็จับตามองเพราะว่าเขาก็มีนโยบายทั้งเรื่องของปรับค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็ปรับเงินเดือนปริญญาตรีด้วยค่ะมีโอกาสได้คุยยังไงบ้าง
ก็ได้คุยเมื่อวันที่ 10นะไปในอีกหมวกหนึ่งหมวกของผมเป็นประธานสภาที่ปรึกษาแรงงานแห่งชาตินะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เป็นองค์กรไตรภาคี
ค่ะ
ที่เขาทำหน้าที่เสนอแนะ มหภาค
อืม
นะให้แก่รัฐบาลแล้วก็กระทรวงแรงงานนะก็ไปในหมวกนั้น
ค่ะ
ก็คุยกันหลายเรื่อง นะก็คุยกันในเรื่องของอะไรเดีย เรื่องของแรงงานนอกระบบจะทำเข้าสู่ระบบยังไงเรื่องของคนเข้าออกจากเรือนจำแล้วมันมีกฎหมายว่าต้องวัน3
อืม
ปี 4 ปีถึงจะมาทำงานได้เช่นรปภ.
อืม
พนักงานขับรถเนี่ยนะเราทำไงพวกเนี้ยเราไปเว็บเขานะทำไมเขาพ้นโทษแล้วยัง
ค่ะ ค่ะ อา
มาทำโทษเขาอีก
ทำไมต้องเว้นระยะอีกใช่ไหมคะอา
นะ แรงงานสูงวัยทำไมจะย้าย
อืม
การเกษียณได้
ค่ะ
อาชีพใหม่ๆฟรีแลนซ์
ค่ะ
นะพาร์ทไทม์พวกนี้ก็อยากได้เป็นรายชั่วโมงนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คุยภาพใหญ่ๆซึ่งก็รับลูกมาที่จะดำเนินการในเชิงปฏิบัติคราวนี้ เรื่องค่าจ้างเนี่ยก็มีโอกาสคุยเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
ก็บอกได้เท่าที่บอก
อืม
นะไอ้ลึกๆก็มันโดยมารยาทก็ไม่ควรจะมาพูดในที่เปิดเผยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ท่านเข้าใจนะท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านเนี้ยท่านพิพัฒน์เนี่ยท่านมาจากกระทรวงท่องเที่ยวนะแล้วก็ท่านก็มีเป็นนักธุรกิจใหญ่ใช่ไหม นั้นคุยกันมันไม่ต้องจูนกันมากคือท่านเข้าใจไอ้ที่สำคัญที่คือท่านเข้าใจนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าแรงงานขึ้นกันควบภาพเนี่ย
อืม
มันจะกระทบวงกว้างถึงนี่มันเป็นนโยบายของพรรคกายนำเนี่ยใช่ไหมอันนี้มันจะทำยังไงใช่ไหมอันนี้เข้าใจก่อนนะ
ค่ะ อืมนั่นสิคะ ค่ะ
ก็อาจจะมันจำเป็นที่ต้องเข้าไปไตรภาคีไหม
อื
นะให้ไตรภาคีเขาเดินหน้าแล้วก็ท่านนายกก็พูดเองว่าเป็น400
ม
บาทเนี่ยเป็นเป้าหมาย
อ
ใช่ไหืมเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายนั้น
ม ค่ะ ค่ะ
มันเท่าไหร่
ค่ะ
นะแล้วก็ส่วนไอ้เรื่องไอ้ 25,000 อันนี้ก็ติ่งไปว่าอันนี้หนักนะท่านเพราะว่าปริญญาตรี
ค่ะ
25,000 เนี่ยมันอัพทีเดียวหมื่นกว่าบาทเนี่ย
อืม
70% เนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้คนที่อยู่ในระดับปริญญาตรีปัจจุบันเนี่ยโอกาสตกงานสูง คนหางานใหม่จะยากขึ้น
อืม
แล้วก็ เด็กรุ่นใหม่จะไม่เรียนอาชีวะ
อืม
นะเมืองไทยจะกลายเป็นคนหัวโตหมดทุกคน
ไปเรียนปริญญาตรี
นะไม่เรียนโรงงานปอกทำปลากระป๋องทำรองเท้าจบป.ตรีหมดเศรษฐศาสตร์มั่ง
เออ ค่ะ
จบอะไรคณะรัฐศาสตร์
เพราะเงินเดือน 25,000นะคะ
25,000 นะอันนี้ก็ต้องดูแล้วก็ทั่วประเทศว่าก็ถามว่าถ้าท่านพูดประเทศเนี่ย
อ่า อืม
มันจะทำลายฐานการผลิตที่มันควรจะกระจายไปทั้งประเทศเพราะว่า
อืม
คุณไปผลิตของที่หนองคายบุรีรัมย์ลำพูน นะ ค่าแรงเท่ากันแต่ค่าขนส่งมันต่างกัน
อืม
นะอันนี้ก็
ค่ะ
ท่านก็รับฟังนะแต่ว่าการปฏิบัติมากน้อยได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าแต่ที่สำคัญเมื่อวานผม มีเวลาคุยต่อไหม
ได้ประมาณสัก2 นาทีค่ะ
เมื่อวานนี้ที่สภานายจ้างตอนบ่ายก็มีการประชุมนายจ้างเยอะมาจากหลากหลายเนี่ย ก็คุยประเด็นนี้ว่าเราควรจะถึงเวลาไหมไปพบกกต.พวกนายจ้างรวมกันว่าควรจะออกกฎหมายนะจากนี้ไปเนี่ย ห้ามการเมืองเอาเรื่องค่าจ้างมาเป็นประเด็นหาเสียง
อ๋อเพราะไม่งั้นก็จะแข่งกันขยับไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่งวดหน้า 800 1,000นะครับ
ตอนนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็ไม่ใช่พรรคการเมืองแน่นอนอยู่แล้วแต่คือผู้ประกอบการ
ใช่ ใช่
นะคะ
คุณจ่ายแล้วคุณได้เสียงแล้วคุณก็ไป
ค่ะสุดท้ายค่ะ1 นาทีสุดท้ายค่ะคุณธนิตถ้ามีโอกาสอยากจะฝากข้อเสนอแนะอะไรไปยังรัฐบาลในมุมของภาคเอกชนบ้างคะ1 นาทีสุดท้าย
ท่านคิดเร็วทำเร็วเพราะว่าท่านมาจาก CEO
ค่ะ
อันนี้ดี
ค่ะ
แต่ก็ ไอ้คิดเร็วบางทีก็ฉุกคิดบ้างก็ดีเพราะว่าบางเรื่องมันเป็นเรื่องระดับประเทศบางทีมันไม่ต้องเร็วอย่างนั้นนะต้องดูผลกระทบ
อืม อืม ค่ะ
นะขึ้นค่าจ้าง ลดราคาน้ำมันดีเซลหรือว่าเราไปทำนู่นทำนั่นหรือก็เราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานเช่นแลนบริดจ์ภาคใต้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นคิดเร็วทำเร็วนี่ดีแต่ว่าต้องดูผลกระทบด้วยบางที
อืม ค่ะ อืม
ท่านเศรษฐาอาจจะต้องบอกว่าช้าๆหน่อยได้ไหมท่านบางคนอาจจะเร็วๆหน่อยได้ไหมแต่ท่านนี่น่าจะท่านเป็นคนวิ่งเร็วต้องบอกช้าๆหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะค่ะไตร่ตรองหลายมิตินะคะเพราะว่ามีผลกระทบอยู่หลายภาคส่วนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณธนิตโสรัตน์นะคะรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยขอบพระคุณนะคะ
นะครับ ใช่ ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนแล้วค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเจนพบกับคุณธนิตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ